สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีพี่น้องชาวพลังธรรมใหม่ และประชาชนทั่วประเทศ ตลอดปี 2564 ที่ผ่านมา ประเทศเราพบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจปากท้องและปัญหาทางการเมืองที่มีอยู่อย่างต่อเนื่องสำหรับปี 2564 ที่ผ่านมา ผมนายแพทย์ระวีมาชมาดล กรรมการบริหารพรรคพลังธรรมใหม่ แกนนำพรรคพลังธรรมใหม่ทั่วประเทศ พวกเราได้มุ่งมั่นตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ มาอย่างสุดกำลัง แม้ว่าเราจะมีสสอยู่เพียงหนึ่งเดียว แต่เราก็ได้สร้างผลงานต่างๆมากมาย รายละเอียดท่านสามารถติดตามได้จากคลิปผลงานพรรคพลังธรรมใหม่ได้ใน Facebook พรรคพลังธรรมใหม่นะครับสำหรับปี 2565 ผมขออวยพรให้สมาชิกพรรคพลังธรรมใหม่ทุกท่าน และประชาชนทั่วประเทศ ขอให้มีความสุข ร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพจิตที่เข้มแข็งที่จะต่อสู้อุปสรรคต่างๆได้ตลอดไป และขอให้พวกเราทุกคนร่วมกันปกป้องรักษาชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ อันเป็นที่เคารพรักของเรา ให้อยู่คู่กับประเทศไทยตลอดปี 2565 และตลอดไป สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่น